ไม่ต้องถ่ายค่ะ ไม่ให้หนูไปก็ไม่ต้องถ่าย เขาไม่ให้หนูขึ้นรถกลับ สาเหตุอะไรหนูไม่รู้ แต่เขาพูดบอกว่าผู้โดยสารเขารังเกียจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ข่าวสดจุดเกิดเหตุค่ะมาเกาะติดเรื่องราวในโซเชียลหลังจากที่มีสาวรายหนึ่งนะคะได้โพสต์ข้อความระบายความในใจลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าเธอเดินทางมารักษาตาที่โรงพยาบาลศิริราชแล้วกำลังจะขึ้นรถทัวร์กลับบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์แต่ในระหว่างที่กำลังจะกลับบ้านค่ะทางเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เธอขึ้นรถเพราะอ้างว่าเธอมีบาดแผลตามร่างกายและผู้โดยสารรังเกียจจึงให้เธอกลับไปคืนตั๋วซึ่งเธอจะต้องหาตั๋วใหม่เพื่อที่จะกลับบ้านค่ะโดยเรื่องนี้นะคะหลุดออกมาในโลกออนไลน์หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงการกระทำของเจ้าที่ที่ไม่เหมาะสมซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
นี่เหรอคะประเทศไทย เขาไม่ให้หนูขึ้นรถนะตอนนี้
สี่เก้าวัน สองอันสี่เก้า
หนูจะ หนู
ตัวสองอัน
หนูจะกลับรถหนูจะกลับเพชรบูรณ์
ไม่เติมไม่ไปก็ไม่ไปแต่รถไม่ติดรถไม่ติดแล้ว
ไม่ต้องถ่ายค่ะ ไม่ให้หนูไปก็ไม่ต้องถ่าย
เขาว่าเขาไม่ให้หนูกลับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของผู้โดยสารนะคะเปิดใจหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
ซื้อตั๋วมาได้รอบสี่โมงเย็นค่ะ แล้วก็ พอซื้อตั๋วเสร็จมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็นั่งรอเพื่อรถเข้าชานชาลาสี่โมงเย็นแล้วก็ได้ถือ ตั๋วไปเข้าแถวเพื่อขึ้นรถ นะคะ แล้วก็พี่ผู้หญิงที่เขาเช็คตรวจผู้โดยสารขึ้นรถก็คือเขาฉีกตั๋วพี่ไปแล้วก็เขาจะพูดว่าได้ตั๋วข้างบนเลยเหรอน้องเดินลำบากนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเดินขึ้นไม่ไหวนะแล้วก็พี่ผู้หญิงข้างล่างเขาก็บอกว่าพี่ผู้โดยสารด้วยกันก็บอกว่าน้องหนูทำไมไม่ซื้อด้านล่างหนูก็บอกว่าชั้นล่างมันเต็มค่ะ แล้วทีนี้พี่ผู้ชายที่ขับรถเขาก็เงยหน้ามาถามว่าเขาเป็นอะไรแล้วพี่ผู้หญิงที่ ตรวจบัตรเขาก็บอกว่าน้องเขาเป็นแผลที่เท้าเดินขึ้นข้างบนไม่สะดวก ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่างั้นก็ยังไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้นลงไปรอข้างล่างก่อนรอเจ้าหน้าที่มาตรวจ ค่ะแล้วทีนี้ เราเจ้าหน้าที่มาตรวจคำว่าเจ้าหน้าที่เราก็คิดว่าเป็นกรมสาธารณสุขเพื่อมาตรวจกรองผู้ผู้โดยสารขึ้นรถแต่พอสักพักก็มีพี่ผู้ชายที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับขนมบริการผู้โดยสารบนรถ เขาก็จะใช้คำพูดว่าคนไหน คนไหนเป็นแผล เป็นแผลไม่ให้ขึ้นไม่ให้กลับไปคืนตั๋วเลยค่ะเขาใช้คำนี้ เขาใช้คำนี้แล้วเขาก็ ขับเอาแบบว่าเอาขนมให้ผู้พี่ขับรถขึ้นไปผู้บริการแล้วเราก็บอกให้พ่อตั๋วไปคืนไปคืนแล้ว ใช่ค่ะเขามองมาที่เราด้วยความที่หนูก็นั่งรออยู่นั่นคนเดียวเอ้ยนั่งรออยู่กับพ่อโดยที่ผู้โดยสารคนอื่นเขาขึ้นบนรถหมดแล้วเขาใช้พูดแล้วว่าผู้โดยสารเขาก็ไม่โอเคหรอกโควิดมันช่วงนี้โควิดมันเยอะอะไรเงี้ยเขาต้อง เคร่งครัด safe อะไรกันอยู่แล้วอะไรแบบนี้ด้วยความที่เขาสงสัยว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่า แต่ด้วยความที่เราเป็นโควิดอ่ะ โดยที่เราไปโรงพยาบาลใช่ปะเขาก็ต้องคัดกรองเราอยู่แล้วถ้าเรามีข้อมีสงสัยมีไข้มีตัวร้อนเขาก็ต้องกักตัวเราไว้เขาคงไม่ปล่อยเรามา เกิดจากที่เป็นคือเป็นซิวผิวหนังบกพร่องมาตั้งแต่กำเนิดอะค่ะก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้รักษากันมาแบบนี้ ก็รักษาเรื่อยๆด้วยสาเหตุที่ไปกรุงเทพบ่อยก็คือมีสามอาการก็คือหนึ่งก็คือเรื่องผิวหนัง สองคือเรื่องตาข้างซ้ายที่มองไม่เห็นต้องไปยิงเลเซอร์เพื่อบรรเทาอาการปวด ค่ะก็เรื่องที่สามคือเรื่องฟันเรื่องฟันนี่คืออยู่ที่มหิดลศัลยกรรมมหิดลแต่เรื่องตากับผิวหนังจะอยู่ที่ศิริราชแต่เป็นแต่เป็นคนละเคสกับคุณหมอคุณหมอคนละเคสกันก็เคยเจอมาเยอะอะเรื่องแบบเนี้ยเจอมา <laughs> เยอะแล้วก็ถ้าคนที่เขาเป็นจริงๆเขาอาจจะชินกับคำที่มองแต่ว่าคนที่เขาเห็นเราใหม่ๆแล้วก็เขาจะอาจจะมองแบบเราเป็นตัวอะไรสักอย่างประมาณนั้น
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทางด้านของบขส.ได้เรียกพนักงานคนดังกล่าวมาเซ็นรับทราบโทษและลงโทษปรับตามระเบียบของบริษัทเป็นเงิน สองพัน บาท จากนั้นก็เน้นย้ำไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก มิฉะนั้นจะพิจารณาโทษขั้นสูงสุดตามระเบียบของบริษัทค่ะ